ยืนยันตัวตนต่อ เอ ไอ นะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาเราก็จะได้พูดคุย แต่หากเพื่อนไม่เข้ามาเราพันปี ของคุณแม่นี่ช่วงนี้ เป็นช่วงที่ เป็นช่วงที่ มันทำหกหมื่นนาที แต่ตอนนี้ไปไหนแล้ว เพื่อนๆเราก็คงจะอยาก รู้สงสัยเนาะ ก็จะบอกว่าไม่ได้ไปนะ ยังอยู่ค่ะ คลิปละคลิปละครั้งไปอย่างนั้นเนาะสำหรับของตัวเรา บางคนไม่กล้าเข้าดูนะ ไม่ไม่กล้าเข้าดูของหกหมื่นนาทีแล้ว เพื่อนๆก็คงจะเหมือนกัน บางคนก็จะไป ยืนยันตัวตนนะคะ บางคนก็จะเนื้อหาก็จะไปใน ทางคลิปเรียวบ้างนะคะ ทางสตอรี่นะคะ และวิดีโอช้าเพราะอะไรนะ การเชื่อมต่อช้า ยี่สิบเอ็ดวันเขาผ่านโฆษณา stream นะเขาบอกเนาะ ภายในยี่สิบเอ็ดวันตั้งแต่สมัครหมดยี่สิบเอ็ดวันเขาผ่านโฆษณา stream นะเขาบอกเนาะ ภายในยี่สิบเอ็ดวันตั้งแต่สมัครหมดสายว่าผ่านไปแล้วไปทำยังไงไปอยู่ที่ไหน ไปถึงไหนแล้วนะคะ เราก็จะบอกว่าเราก็ยังอยู่ไอ ก็คงจะ รู้ทราบดีเนาะว่าทุกครั้งทุกวันถ้าใครมีเวลา แล้วก็จะหลายวันแล้วสาวพันปีไม่ได้ออกมาเนาะ ไม่ได้ออกมาหลายวันแล้วก็เพิ่งจะ ออกมาวันนี้คุณสุชาดาบอกเนาะ สวัสดีจ้าสุชาดา ครูครูคนนี้ก็คนที่เคารพนับถือมากมายเลย เขาทำโฆษณา stream ภายในได้แต่รู้ได้หลายรอบก็จะนับเป็นรอบเดียวเท่านั้นเองเราก็ไปดูอย่างละคลิปละคลิปไป ไปเนี่ย ส่งคลิปทำงานอยู่เหมือนเดิมนะคะ เรียกได้ว่า มีโทรศัพท์เข้ามานะคะก็เลยแจ้งให้ ทราบว่าตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ คุณแม่ก็ว่าจะไม่ไปดูหรอกเมื่อกี้ก็เลยแวบไปหนึ่งหน่อยนึง เนาะแวบไปหน่อยนึง อ่าไปมาแล้วสุชาดา สุชาดาม่วงเพชร <laughs> อ่าไม่เป็นไรสู้ๆทุกคนว่าอย่างนั้นเนาะ อ่า สวัสดีขอบคุณมากสวัสดี ทุกท่านทุกคนผู้บริหารนะคะแม่เสงี่ยมก็ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันแล้วกันว่าสุชาดาไม่ค่อยได้ไลฟ์ ไลฟ์ตอนเช้านี่ได้ชั่วโมงหนึ่งอยู่ใช่ไหม ได้ชั่วโมงก็ดีแล้วนี่มันติดต่อกันหรือเปล่า เพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็ เอาคุณลืมทักทายคุณคลิปละคลิปละครั้งไปอย่างนั้นเนาะสำหรับของตัวเรา บางคนไม่กล้าเข้าดูนะไม่ไม่กล้าเข้าดูของแต่ดีขอบคุณมากสวัสดี ทุกท่านทุกคนผู้บริหารนะคะแม่เสงี่ยมก็ จะได้ครึ่งชั่วโมงเนาะ ครึ่งชั่วโมงไปแล้วเพื่อนๆก็มีมานะ การเชื่อมต่อก็บอกว่าการเชื่อมต่อช้าการเชื่อมต่อช้าไม่ทราบว่าจะต่อเนื่องกันหรือเปล่าเนาะที่เราพูดมาเนี่ยมีแต่บอกว่าการเชื่อมมีคนนะ ก็สักสองสาม สองสามข้อความเนาะเอาเอามาสองสองข้อความได้ก็จะเหนื่อยพักผ่อนกันเนาะ บางคนก็จะ บอกว่าอืม สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเฟซบุ๊ก ชาวรีกำลังรับชมอยู่ วันนี้สาวพันปีอยู่ที่เดิมหรือว่าน้ำขึ้นน้ำลงไหม ที่เดิมเหรอไม่ขยับเอาไม่ไปดูไม่ไปดูโอ้ยนานๆจะเห็น กำลังรับชมอยู่ก็ยังดีใจนะคุณกาญจนาจ๋า การทำ ไลฟ์เพื่อเกิดค่าการมองเห็นนั้นเราก็พูดไปแล้ว เราก็พูดไปแล้วพูดไป ดูหลายครั้งก็ได้แต่ก็จะได้ในวิวในหนึ่งวิวเท่านั้นนะคะสำหรับดูของตัวเองนะ สุชาดานะ ก็ทำทำเอาฟังคนอื่นเขาเข้าไลฟ์เนี่ยก็ได้เหมือนกัน ประจำทุกวันเลยนะคะ เป็นประจำทุกวันเลยเพื่อเผยแพร่ให้ ที่ดีที่สุดนะคะนะคะ ให้ให้ไลฟ์เป็นธรรมชาติว่าใครจะเข้ามาก็เข้ามา ใครไม่เข้ามาก็คงจะเป็นสิทธิ์ของท่านเราก็ไม่ไป แม่เสงี่ยมก็ไม่เห็นทั้งดาทั้งดวงตาทั้ง ทั้งอะไร ทั้งอ้ออ้อ แต่สาวพันปีก็ยังจะดีอยู่เนาะเพราะว่ามีคลิปเรียวเขา อะไร ก็ทำผสมผสานกันนะคะทำงานผสมผสานกันก็คือ อทำเนื้อหาสาวพันปี ของคุณแม่นี่ช่วงนี้ เป็นช่วงที่ เป็นช่วงที่ <laughs> คุณแม่ก็ว่าจะไม่ไปดูหรอกเมื่อกี้ก็เลยแวบไปหนึ่งหน่อยนึง เนาะแวบไปหน่อยนึง อ่านะคะดวงตาไม่ขึ้นแต่คอมเมนต์เห็นทุกคนเลยนะคะ ดวงตากับโปรไฟล์ไม่ขึ้นนะคะเห็นแต่อยู่ก็ให้เร่ง อ่าเร่งสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะคะ ก็จะ ทำให้เราได้มีเพื่อนมากเพิ่มขึ้นแล้วพันวงบอกว่าจ้าคุณป้ายอดเข้าถึง ยอดยอด การที่ จะบอกอันนึงนะคุณป้าไปฟังครูกูรูมาเนาะ กูรูเขาพูดว่ารอบเดือนแรก เขาคงจะผ่านเรียวพร้อมกันกับสตรีมนะ วันนั้นเห็นทำอาหารฉลองฉลองก่อนลุงออกโรงพยาบาลอีกอะเนาะ เออมาก่อนมาหลายวันเหมือนกันก่อนมาสองสามวันแล้วก็หลังมานี่ ก็อีกต่อคลิปที่อะไรนะคลิปที่ มีสาระมีเนื้อหาสาระ ไม่ได้วิว ห้องประสิทธิภาพเนาะการเข้าร่วมการมีส่วนร่วมกันการเข้าถึงอะไรเราก็จะ ไม่คำว่าขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ทำอะไรเฮงๆปังๆกันนะคะขอความโชคดีจงเป็นของท่านยอดวิวอยู่แล้วเป็นที่สำคัญก็คือ อ่าคลิปเรามีความหมายคลิปเรามี ประโยชน์เนาะมีประโยชน์ต่อผู้ผู้ที่แก้แล้วล่ะก็ไม่แก้แล้วล่ะก็อยู่เฉยๆนี่แหละเนาะ อันที่ผิด เพราะเพราะที่คิดว่าผิดก็เข้าไปลบแล้ว แต่ถ้าใครจะลบก็อย่าไปลบเยอะนะเพราะว่ามันเป็นอ่ามันสำคัญอยู่กับ อ่าสมหวังกันแล้วก็ได้ในสิ่งที่เราปรารถนา อ่าสุชาดา พันงาม เนาะ เพราะว่าอ่า คลิปเต้นคลิปอะไรนะก็เพื่อนเยอะอยู่คลิป ได้วิวดีอยู่คลิปเต้นคลิปอะไรของสองทุ่มเหมือนเดิมนะคะ ขอสวัสดีทุกท่านทุกคนสวัสดีไอค่ะ ไม่ได้เสียหายไปไหนเนาะมันก็จะได้ไม่ติด แดงติดเหลืองนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นให้ระวังสายวาดผ่านไปแล้วไปทำยังไงไปอยู่ที่ไหน ไปถึงไหนแล้วนะคะเราก็จะบอกว่าเราก็ยังอยู่เองไม่ผิดค่ะ นะคะทุกคนโอ้ยการเชื่อมต่อช้าไม่ไม่ทราบว่า คนก็จะเหนื่อยพักผ่อนกันเนาะ อ่าบางคนก็จะ บอกว่าอืม มียี่สิบเอ็ดวันเขาผ่านโฆษณาสตรีมนะเขาบอกเนาะ อ่าภายในยี่สิบเอ็ดวันตั้งแต่สมัครหมดก่อนลุงออกโรงพยาบาลอีกอะเนาะ เออมาก่อนมาหลายวันเหมือนกันก่อนมาสองสามวันแล้วก็หลังมานี่ ก็อีกต่อไปแล้วล่ะสองอย่างก็จะมารวมเพราะวันเดียวกันนะ สองอย่างก็จะมารวมวันเดียวกันเห็นครูเขาบอกวันนี้นะ อ่ามีคนนะ ก็สักสองสาม สองสามข้อความเนาะเอาเอามาสองสองข้อความได้ครีเอเตอร์ เพื่อแสดงการสนับสนุนและสร้าง กลุ่มเป้าหมายของ คุณกาญจนายอดแมนเป็นคนที่ให้กำลังใจคุณแม่เสงี่ยมตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มแรกสมหวังกันแล้วก็ได้ในสิ่งที่เราปรารถนา อาสุชาดาพันงาม หลายวันแล้วสาวพันปีไม่ได้ออกมาเนาะ อ่าไม่ได้ออกมาหลายวันแล้วก็เพิ่งจะ ออกมาวันนี้ไปมาแล้วสุชาดา สุชาดาม่วงเพชร <laughs> อ่าไม่เป็นไรสู้ๆทุกคนว่าอย่างนั้นเนาะ อ่า ตัวเองไม่ผิดค่ะ นะคะทุกคนโอ้ยการเชื่อมต่อช้าไม่ไม่ทราบว่า คน หนูคลาย เขาให้โอกาสนะพวกที่มีการแสดงเนาะเขาไม่ยันทารากำลังรัก